เอาว่าโยม
ค่ะสวัสดีค่ะคุณแม่ขออนุญาตคุณแม่ถามเป็นข้อๆนะคะ
ค่ะ
ค่ะ ข้อแรกลูกถามเรื่องบ้านค่ะตอนนี้บ้านลูกเอาเหมือนฝากขายไว้นอกระบบอะค่ะ
ไม่ได้คืน
ราคาก็เจ็ดแสน
ไม่ได้คืน
ต้นทุน เจ็ดแสน
ไม่ได้คืนข้อที่สอง ถามข้อที่สองตีข้อที่หนึ่งถามตอบไปแล้ว
ทำไมมีหนี้มีสินเยอะแยะจังเลยคะเงินทองไม่พอใช้ขาดมือติดติดขัดขัดแบบนี้ค่ะไม่ทราบว่ามีกรรมอะไรคะ
โยมอย่าเพิ่งร้องตีข้อสาม
ข้อสาม ก็สามีออกงานมาสามปีแล้วนะคะยังไม่มีอาชีพแบบว่า ไม่มีเงินเดือนมาเลี้ยงครอบครัวแบบนี้ค่ะเงินเดือนประจำไม่มีมีแต่รายจ่ายรายรับก็น้อยเลยทำให้มีหนี้สินเยอะ ถามว่าจะมีอาชีพไหมคะสามีส่วนตัวหนูก็ขายของเล็กๆน้อยๆตามตลาดน้ำตลาดนัดอย่างเงี้ยค่ะ ค่ะ
ข้อสี่
ข้อสี่มีปัญหาเรื่องฟันไม่ทราบว่าเป็นแบบลมเพลมพัดหรือว่ามีใครทำอะไรไหมแบบนี้ค่ะจะมีมา มันมีอาการแบบหนูต้องทำฟันแบบ อย่างเงี้ยตลอดเวลาเลยค่ะโดยเฉพาะวันพระก็แบบมีความรู้สึกว่าคนใกล้ชิดก็จะบอกว่าเธอทำแบบ อย่างเงี้ยแบบเหมือน ฟันฟันแบบเนี้ยค่ะคุณแม่
ข้อห้า
ข้อห้าตอนนี้ รถรถ รถโดนยึดไปแล้วนะคะแต่ว่า ไม่มีรถใช้ก็เลยไปยื่น ยื่นกับไฟแนนซ์ใหม่อะค่ะก็รอรอฟังอยู่ว่า จะจะผ่านไหมแต่ว่าเงินดาวน์ตอนนี้ก็ยังไม่ครบหรอกค่ะแต่ว่าก็ไปยื่นเรื่องไว้ก่อนค่ะ ค่ะ
ข้อหก
ข้อหก เดี๋ยวนะ ที่ปฏิบัติธรรมมาก็ประมาณสามปีสี่ปีแล้วนะคะประมาณนี้แต่ว่าลูกคิดว่าสมาธิลูกไม่ไปถึงไหนเลยเป็นเพราะอะไรเพราะมีความทุกข์หรือว่านิวรณ์มันเยอะมากเลยค่ะเวลาเข้าสมาธิไม่ไม่ได้เลยแย่มากๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็แต่ว่าจะหมดหนี้หมดสินไหมอะไรนี่ค่ะดอกนอกระบบก็สามบาทห้าบาทสิบบาทนี่มีหมดเลยแบบยืมเพื่อนยืมฝูงอะไรอย่างเงี้ยเยอะแยะนะคะ ก็สุดท้ายค่ะแม่ว่าชีวิตนี้เหมือนแบบจะได้เกิดใหม่เหมือนที่แม่บอกเกิดใหม่บนโลกใบเดิมขอเกิดใหม่แบบ ตั้งอะไรพวกนี้ค่ะแม่
ค่ะ
แล้วก็จะมีโชคมีลาภไหมแบบนี้ค่ะขอบพระคุณค่ะแม่
โยม ครอบครัวโยมอ่ะมีกรรม
ค่ะ
เรื่องงานบุญ
หนูใช่ไหมคะงานบุญค่ะ
ใช่ เรื่องงานบุญ งานบุญเนี่ย เหมือนกับว่าไปรับปากแล้วไปรับปากทำทำเมน
อดีตใช่ไหมคะค่ะ
อดีตไปรับปากทำเมน ทำไปเรียบร้อยแล้วทำบุญไปเรียบร้อย ชาวบ้านเขาไปวัด ชาวบ้านเขาไปวัด เขาไปเจอพระถุง ไปเจอพระถุงในห้องหลวงพ่อ ออกมาโจทย์กันยังไงก็ไม่รู้อะไปทวงตังหลวงพ่อที่ทำเมนน่ะ ไปทวงเอาตังคืน บอกว่าไม่ศรัทธาเอาตังคืน เอาตังฉันคืนมา หลวงพ่อบอกว่าสร้างเมนไปหมดแล้ว จะมาเอาตังคืนได้ไงสร้างไปหมดแล้ว จะเอาก็ไปรื้อเมนเอาแล้วกัน โกรธ ไปคุยกับไอ้คนที่ถุง
ชด
ในห้องหลวงพ่อ ไอ้คนนั้นก็พูด หลวงพ่อเขาดูแลแม่เขาอะค่ะ หลวงพ่อท่านดูดูแลแม่ท่าน แม่ท่านเป็นอัมพฤกษ์อัมพาต ท่านดูแลแม่ท่านในห้องเนี่ย ดูแลกันไม่มีใครรู้ ไปเห็นพระถุงเข้าว่าหาว่าหลวงพ่อเอาผู้หญิงเข้าไปในห้อง ส่งผลมาว่า ไปบอกกับคนในหมู่บ้านให้มาประท้วง เอาหลวงพ่อออก ส่งผลมาว่าให้ครอบครัวโยมมาตั้งแต่โยมเกิดมาไม่เคยมีความสุขเลย รู้สึกไหม
รู้สึกค่ะลำบาก
แล้วไอ้ที่ทำปากอะที่โยมทำปากอะทำใหม่
แบบ
ทำให้เหมือนเมื่อกี้ นี่ ปากที่โยมไปล่วงเกินหลวงพ่อเขา หลวงพ่อท่านดูแลแม่ท่าน แม่ท่านเป็นอัมพาต ชาวบ้านน่ะมีโอกาสขึ้นไป ไม่รู้ขึ้นไปเอาอะไรไปเห็นผ้าถุง คิดว่าหลวงพ่อเอาผู้หญิงเข้าไว้ไว้ในห้อง ทวงจะตังค่าเมนคืน จนตายกันไปข้างนึงอ่ะ แล้วมาเกิดใหม่เป็นครอบครัวเดียวกันเลย ผัวคนเดิม ลูกคนเดิม โยมคนเดิม โยมรู้สึกไหมว่าโยมสนิทสนมกับสามีมาก ถึงแม้เขาไม่ได้ทำงานโยมก็อยากเลี้ยงดูเขา
มากมาก มากค่ะ
มาก เพราะเคยมีกินร่วมกัน
มาก
แต่ไปทวงเงินพระร่วมกันเลยทุกข์ร่วมกัน
เหมือนพี่น้อง ค่ะเหมือนพี่น้องอยู่ร่วมกันเลยอะไรเงี้ยทุกวัน
นี่ชาติเดิม แต่มาใช้กรรมชาติใหม่ น่ากลัวนะโยม ทำบุญแล้วทวงคืนเนี่ย ตอนนี้กำลังฮิตเลย นี่เข้ากับไอ้นี่เลย
เป็นธรรมะเป็นทานเลย
ฮะ เข้ากับอินเทรนเลย
เข้าใจ
กรรมนะ เข้ากันเลย เข้ากับสถานการณ์
เคยทำแท้งครั้งหนึ่งเด็กไปเกิดยัง
เด็กไปเกิดแล้วเพราะโยมทำบุญตลอด
ใช่
แต่ไอ้ส่วนที่โยมไม่เข้าใจก็คือยิ่งทำมันก็ยิ่งไม่เหลือ
ค่ะใช่ปฏิบัติธรรมด้วยนะแม่ปฏิบัติธรรมสามสิบ
โยมปฏิบัติไม่ได้หรอก เพราะโยมร้อน โยมรู้สึกไหมว่าโยมร้อน
เข้าสมาธิไม่ไม่ถึงไหนเลยค่ะไปก็ไม่พ้นอะไรเลยอะค่ะคุณแม่ใช่
นั่นไม่ใช่ โยมยังไม่เกิดเลยอะ
อ่า
โยมเหมือนอยู่ในท้อง ดิ้นขุกขักขุกขักอยู่ในท้องอะ เวลานั่ง จิตมันยังไม่หลุด
ค่ะ
เนื้อมันร้อน ไออาการร้อนนั่งแล้วเหงื่อการแตกเนี่ย มันเป็นอาการของที่ไปทวงเตาไปทวงเงินค่าเมน
อืม ค่ะ
เคลียร์ไหม
เคลียร์ค่ะแม่แล้วหนูทำปฏิบัติตรงนี้ไปเนี่ยก็จะนั่งได้ใช่ไหมคะไปค่ะ
ใช่คือขอไม่มีใครไม่ไม่ผิดหรอกโยม
ค่ะ
แต่ละมันหลากหลายเนี่ยตั้งแต่เช้านี่พูดมายังไม่ซ้ำเลยเนี่ย ซ้ำมะ ยังไม่ซ้ำเลย อาการที่โยมทำปากทำไอ้เนี่ยเป็นอาการเก่าของ
ค่ะ
เรื่องที่ต่อว่าพระ
ที่ไปทวงเงิน ค่ะ แล้วพอปฏิบัติแก้ไขตามแม่บอกก็จะดีขึ้นเรื่องเงินนะคะ
เดี๋ยวไปยืนไหว้เลย เมนวัดประยูรน่ะระวังหมาด้วยแล้วกัน
ค่ะ ค่ะแม่
พอจะหมดกรรมหมามันก็จะกัดเดี๋ยวกัน
หมดกรรมและเรื่องรถลูกผ่านไหมคะ
ผ่าน
สาธุ
ผ่านทุกเรื่อง
ทุกเรื่องเลยนะคะสาธุ